สวัสดีค่ะ หมออ้อมนะคะ แพทย์หญิงสิทธิชาจึงวานิช เป็นแพทย์ประจำคลินิกอยู่ที่ Q1 Clinic นะคะ ตอนนี้เนี่ย Q1 Clinic ของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ปัจจุบันเรามีทั้งหมด สาม สาขานะคะ สาขาแรก สาขาที่เรากำลังนั่งอยู่ตอนนี้นะคะ คือสาขาสนามกีฬากลางนะคะ สาขาที่สองจะอยู่ที่เซ็นทรัลนครราชสีมานะคะ อยู่ที่ชั้นสาม บริเวณลานไดโนเสาร์นะคะ ใกล้ๆกับไดโนเสาร์ ส่วนสาขาที่สามเนี่ยค่ะ อยู่ที่ โฮมโปรหัวทะเลค่ะ อยู่ที่ชั้นหนึ่ง ค่ะ สำหรับ Q1 Clinic ของเรานะคะ มีบริการด้านความสวยงามทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำทรีทเมนต์ รักษาฝ้ากระสิวนะคะ กระชับสัดส่วนนะคะ ดูดไขมันด้วยความเย็น หรือว่าการฉีดลดไขมันเฉพาะจุดนะคะ การปรับรูปหน้า ไม่ว่าจะเป็นโบท็อกซ์ร้อยไหม หรือว่าฟิลเลอร์นะคะ และส่วนที่สามนะคะ คือศัลยกรรมความงามค่ะ มีทั้งจมูก ตา คาง ริมฝีปาก แล้วก็ศัลยกรรมหน้าอกค่ะ ค่ะ สำหรับคอนเซปต์ความคิดด้านความสวยงามของหมอนะคะ หมอคิดว่าทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือว่าเป็นเพศที่สามนะคะ ทุกคนมีความสวยงามในตัวของตัวเองอยู่แล้ว หมอมีหน้าที่พยายามดึงจุดเด่นของคนคนนั้นออกมานะคะ หมอเชื่อว่าทุกคนสามารถสวยและดูดีได้ในแบบที่ตัวเองเป็นค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ หมอก็จะมาแนะนำบริการที่มีใน Q1 Clinic ของเรานะคะ คือการทำไฮฟูนะคะ ไฮฟูคืออะไร ไฮฟูคือการใช้คลื่นอัลตราซาวด์หรือคลื่นเสียงนั่นเองนะคะ มาช่วยทำให้ผิวหน้าเรายกกระชับได้นะคะ หลักการทำงานของมันก็คือการส่งคลื่นอัลตราซาวด์หรือว่าคลื่นเสียงเนี่ยนะคะ ไปโฟกัสณจุดที่เราจะต้องการให้มันทำงาน ก็คือชั้น สแมช ชั้นที่เวลาที่เราจะผ่าตัดดึงหน้านะคะ เราดึงชั้นนี้ขึ้นมา ตัวคลื่นไฮฟูเนี่ยค่ะ ก็จะไปทำให้ชั้นนี้หดตัว โดยที่ไม่ทำให้ผิวหนังชั้นนอกเกิดการระคายเคือง หรือเกิดอันตรายจากความร้อนเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Q วัน Clinic ของเรานะคะ ของเราทั้งหมดเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งหมด สาม สาขานะคะ สาขาสนามกีฬากลาง สาขาเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมา และสาขาโฮมโปรหัวทะเลนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะ หมอก็ทำมาด้วยใจ แล้วก็คิดว่าทุกคนสามารถดูดีได้ในแบบที่คุณเป็นนะคะ อยากให้ทุกๆคนลองเข้ามาให้เราปรึกษาแล้วก็ดูแลช่วยดูแลนะคะใกล้ที่ไหนไปได้ที่นั่นเลยค่ะทั้งสามสาขา ยินดีให้บริการค่ะ